สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากสาวๆของผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเรื่องที่ฟังชื่อแล้วอาจจะเร้าใจนิดนึงนะครับว่า ทำยังไงให้โดนปล้ำ <laughs> ทำยังไงนะฮะ อันเนี้ยเนื่องมาจากว่า <laughs> ชอบมีคนมาถามผมเหลือเกินว่าจะยั่วแฟนยังไงดี ช่วงนี้แฟนไม่ค่อยทำการบ้าน ช่วงนี้แฟนอย่างนั้นแฟนอย่างนี้แฟนเหนื่อยง่าย แฟนเอาแต่นอนหันหลังชนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยไปนั่งนึกทบทวนถึงประสบการณ์ชีวิตตัวเองดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากประสบการณ์ความรักหรือชีวิตคู่ของผมที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอสาวๆของผมเนี่ย ในชีวิตจริงนะฮะเขามักจะยั่วผมหรือมีวิธีการมาเล้าอารมณ์ผมด้วยวิธีใดบ้าง แล้วก็เลยสรุปมาได้ 4 ข้อใหญ่ ๆ ที่ผมว่าสาวๆเนี่ยถ้าเอาไปดัดแปลงใช้กับชีวิตรักของตัวเองเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะครับ อันแรกเลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการทำให้หึงหวงนะฮะ อันเนี้ยผู้หญิงอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะสำหรับผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดผู้ชายทำให้หึงหรือทำให้หวงขึ้นมาเนี่ยมันจะพาหมดอารมณ์ทางเพศถูกไหมครับ มันจะกลายเป็นว่าโกรธชวนทะเลาะงอนกันไป 3 วัน 8 วันนะฮะถ้าผู้หญิงหึงนะครับ แต่ตรงกันข้ามนะครับ ผู้ชายบางคนหรือผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติเขารู้สึกหึงหรือหวงแฟนหรือหวงภรรยาขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดความรู้สึกอยากจะ ครอบครองเป็นเจ้าของคนเดียวอยากจะ มาโหแล้วปั้มอ่ะพูดง่ายๆเหมือนหนังไทยเหมือนละครเห็นไหมฮะสาวๆบางคนที่ติดละครช่อง 3 ช่อง 7 ช่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาพระเอกมาโหนางเอกหึงนางเอกพระเอกก็จะปั้มนางเอกเนี่ยมันคือชีวิตจริงเลยครับผู้ชายเราเหมือนกันผมก็เป็นนะฮะกับแฟนผมบางคนเนี่ยที่สมมุติผมรักเขามากๆผมหวงเขามากๆกำลังแบบหลงเขามากๆโดปามีนพุ่งพล่านเงี้ยสมมุติถ้าเขาไปทำอะไรให้ผมรู้สึกหึงขึ้นมาหน่อยนึงหรือหวงขึ้นมาหน่อยนึงผมจะรู้สึกแบบ สมมุติถ้าเถียงไปนิดนึงแล้วเรารู้สึกเราสู้ไม่ได้เราก็จะปั้มเลยเราก็จะรู้สึกอยากรวบรัดจำกัดความปั้มซะเลยไหนๆก็หึงแล้วทนไม่ได้ต้องเป็นของเราคนเดียวมันจะต้องไม่โดนผู้ชายอื่นแตะต้องไอการกระทำอย่างนี้เราจะต้องทำได้คนเดียวอะไรเงี้ยผู้ชายเนี่ยมันจะมีอารมณ์นี้อารมณ์ที่พอหึงขึ้นมาหวงขึ้นมาแล้วก็ จะอยากปั้มอยากครอบครองอยากแสดงความเป็นเจ้าของอยากตีตาจองหรือสามีภรรยาที่อยู่กันมานานๆแล้วก็ตามสมมุติเกิดแฟนอยู่ๆวันหนึ่งแฟนที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมาทำแต่งตัวสวยแต่งตัวเซ็กซี่อย่างเงี้ยจะเริ่มสงสัยเฮ้ยทำไมอยู่ๆลุกขึ้นมาเซ็กซี่นะอยู่ๆแปลกตาใส่ชุดชั้นในมาอยู่ๆแต่งหน้าอยู่ๆทำผมเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกเกิดความรู้สึกหึงหวงแล้วก็ผู้ชายก็เลยบางทีไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วมันก็ทำให้เขาเกิดอยากจะปั้มผู้หญิงของเขาขึ้นมาเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับทีนี้บางคนฟังมาอย่างนี้แล้วก็ถามผมว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงให้เขาหึงอ่ะเกิดไปทำผิดพลาดไปหึงรุนแรงกลายเป็นทะเลาะเรื่องใหญ่ขึ้นมาไอ้เรื่องพวกนี้บางทีอาจจะไม่ต้องมากนะฮะผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปคุยกับผู้ชายอื่นหรือไปจีบกับคนอื่นให้เขาหึงนะอย่างนั้นอาจจะมีปัญหาครอบครัวหรืออาจจะตีกันได้จริงๆนะครับไอ้การที่ทำให้หึงเนี่ยแค่ให้หึงแบบน่ารักน่ารักพออย่างเช่นไปไหนด้วยกันอาจจะแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงให้คนอื่นมอง ผู้ชายนะถ้าสมมติเขารักเมียหรือหวงแฟนเนี่ยนะแค่มีคนมองเนี่ยก็รู้สึกหึงแล้วมันรู้สึกถึงความแปลกไปแล้วนะครับหรืออย่างบางทีแบบคุณอาจจะพูดชมผู้ชายคนอื่นเหมือนแต่ไม่ได้ชมจนน่ารำคาญนะแบบชมขึ้นมาเหมือนให้เขารู้สึกหึงอะนิดๆหน่อยๆเป็นความหึงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะนำพาไปสู่การแสดงออกถึงความเป็นสามีถึงความเป็นเจ้าของถึงทำให้เขาเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาแต่อย่าไปคุยกับคนอื่นจริงๆหรือไปมีชู้หรือไปนอกใจแล้วให้เขาหึงอย่างนั้นน่ะคือวิธีการที่ผิดอันนั้นไม่แนะนำให้ทำนะครับแค่เล่นจากเรื่องการแต่งตัวให้คนมองหรือการที่แบบว่า พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เขาหึงอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆพอแล้วไอ้เรื่องแบบนี้นะครับนานๆทำทีทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็เป็นมุกที่มันซ้ำพอมุกซ้ำแล้วมันไม่สนุกแล้วนานๆสัก3เดือน6เดือนค่อยงัดขึ้นมาเล่นทีนึงหรือแบบ 2-3 เดือนครั้งนึงอะไรเงี้ยให้เขาหึงหน่อยนึงแล้วหึงแล้วก็จัดการปล้ำเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความสนุกที่น่ารักของชีวิตคู่ที่มันทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่น่าเบื่อมีเรื่องขึ้นขึ้นลงลงบ้างไม่ใช่ตรงแมวเป็นของตายเขาไม่เคยหึงเลยอยู่กันมา5ปีไม่เคยหึงเลยอย่างเงี้ยก็ชีวิตขาดรสชาตินะครับมันต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆโอเคมาถึงข้อ2นะครับ อะไรเอ่ยที่จะทำให้ผู้ชายเกิดอยากปล้ำขึ้นมาอันนี้ผมอยากจะให้ คุณเนี่ยรู้จักยั่วยวนเขาด้วยการตั้งคำถามนะครับคำถามเนี่ยจะต้องมาจาก อวัยวะภายในร่างกายของคุณนะครับเป็นการเชิญชวนให้เขามองแบบที่ไม่จงใจนะครับอย่างเช่นวันหนึ่งเขานั่งดูทีวีอยู่คุณเดินใส่กางเกงขาสั้นจู่ออกมาแล้วก็ มายืนเนี่ยยืนลูบขาตรงหน้าเขาตัวเองดูต้นขาให้หน่อยสิมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าก้นช่วงนี้ก็เหมือนมันอวบไปไหมตัวเองยังชอบอยู่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนหลังให้เขาดูเอามือลูบก้นจับต้นขาลูบไปลูบมาอย่างเงี้ยแล้วพอเขาเริ่มหันมาสนใจปุ๊บคุณก็ดึงมือเขาเลยไป จับที่ต้นขาหรือก้นเลยแบบลองจับดูหน่อยเนื้อมันเหลวไหมช่วงนี้เขาต้องไปออกกำลังกายเพิ่มไหมหรืออะไรเงี้ยเป็นการตั้งคำถามเพื่อชี้นำไปให้เขาสัมผัสตัวหรือให้เขาแบบสนใจ อวัยวะในร่างกายคุณที่เขาชอบอย่างเช่นแฟนบางคนชอบก้นของแฟนใช่ไหมผู้ชายบางคนชอบก้นของผู้หญิงเนี่ยคุณก็หันก้นให้เขาดูให้เขาจับดูให้เขาเทสดูว่ามันยังแน่นมันยังฟิตอยู่ไหมหรือผู้ชายบางคนชอบหน้าอกก็เอาให้เขาดูก็ได้เช่นช่วงนี้ลดน้ำหนักรู้สึกว่าผอมลงหน้าอกเล็กลงไหมตัวเองลองจับดูซิว่ามันยังเท่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการยั่วที่เป็นธรรมชาติแล้วมันน่ารักนะครับแล้วเดี๋ยวพอผู้ชายมาจับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยอารมณ์เตลิดไปสู่การมีบทรักหรือมีเพศสัมพันธ์กันได้แบบเป็นอารมณ์ที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารัก ที่ผมแนะนำให้ลองทำดูแล้วถ้าใครทำแล้วเกิดผลแล้วมาเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับอีกข้อหนึ่งนะฮะคือเป็นเรื่องของการแต่งตัว ให้โป๊แบบไม่ตั้งใจนะฮะเรื่องนี้เคยสอนไปในหลายคลิปแล้วซึ่งมันก็เกิดผลจริงๆกับผู้ชายเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างผมเลยนะฮะแฟนผมเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งชอบแบบ เวลามีชุดใหม่หรือมีอะไรแล้วเอามาอวดบางทีก็ถ่ายรูปส่งมาอวดแต่มุมกล้องเขาเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหอยากจะพุ่งไปหาอย่างเช่นสมมุติเขาได้เสื้อใหม่มาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มีหน้าอกนิดนึงเขาจะแบบถ่ายยกกล้องมุมสูงเซลฟี่ตัวเองแล้วเห็นร่องอกแล้วก็ถามตัวเองสูทใหม่สวยไหมคือพอเราเห็นรูปแล้วเราก็ไม่ได้มองสูทเราก็มองไปที่ร่องอกเขาหรือบางทีเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างบ่อยอย่างบางทีใส่กระโปรงสั้นกระโปรงใหม่สวยไหมแต่ถ่ายมาให้ดูแล้วเห็นขาอ่อนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แทนที่ผู้ชายจะมองกระโปรงก็มองไปที่ไอ้ส่วนอื่นที่คุณตั้งใจให้เขาเห็นแต่ทำเหมือนไม่ตั้งใจอันเนี้ยมันเป็นความเซ็กซี่ที่แอบแฝงนะฮะแล้วมันจะทำให้ดูเร้าใจหรืออย่างบางทีคุณไปเดทกับเขาหรือไปเที่ยวนอกบ้านกับเขาอะไรเงี้ยคุณใส่เสื้อเชิ้ตแต่อาจจะติดกระดุมไม่ครบหรืออาจจะใส่เสื้อเชิ้ตที่มันฟิตเกินไปพอติดกระดุมแล้วมันปิ้นเห็นเสื้อในข้างในที่อาจจะเป็นเสื้อในสีแดงหรือเสื้อในสีดำที่มันเด่นๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ทำเหมือนไม่ตั้งใจฮะแล้วบางทีผู้ชายเนี่ยเขาจะชอบมองหาอะไรที่คุณไม่ได้ตั้งใจนำเสนอแต่ว่าต้องเป็นอะไรที่เขาแอบมองเนี่ยแล้วมันได้อารมณ์แล้วมันสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชายได้ดีอันนี้ก็เป็นอีกช้อยส์หนึ่งที่เอามาฝากกันนะครับอ่ะสำหรับข้อสุดท้ายวิธีทำยังไงให้ผู้ชายอยากปล้ำคุณเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างบรรยากาศนะครับอันนี้ผมดึงมาจากคอร์ส Bed Bible ของผมนะครับซึ่งในคอร์สเนี้ยจะมีบอกไว้หมดเลยวิธีการเตรียมตัวยังไงสร้างสถานการณ์ยังไงจัดห้องสร้างบรรยากาศยังไงให้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยเกิดอารมณ์ทางเพศนะครับอย่างเช่นในห้องคุณเนี่ยปกติเป็นไฟนีออนสีขาวใช่ไหมฮะผมจะบอกไว้เลยว่าไฟนีออนสีขาวเนี่ยมันไม่เซ็กซี่มันทำให้ผิวของทั้งผู้ชายของผู้หญิงเนี่ยดูแก่ดูไม่ดีดูไม่สวยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาถ้ามีอะไรกันแล้วเปิดไฟสว่างเป็นไฟนีออนสีขาวเนี่ยมันดูไม่สวยมันดูไม่โรแมนติกสำหรับผมนะผมจะชอบไฟสีออกเหลืองๆนวลๆเหมือนแสงเทียนนะฮะถ้าเป็นไปได้เลยนะผมอยากแนะนำให้สาวๆของผมเนี่ยหาเทียนมาจุดนะครับมันเป็นการสร้างบรรยากาศอย่างดีเลยพอสมมติแฟนเหนื่อยๆกลับมาจากทำงานเปิดห้องนอนมาปุ๊บแอร์เย็นฉ่ำจุดเทียนไฟสลัวสลัวนะครับแล้วคุณอาจจะอยู่ในชุดนอนไม่ได้นอนสีดำลูกไม้บางๆหรืออาจจะเป็นชุดชั้นในใหม่แล้วก็ เดินเข้ามาหาเขาแบบอาบน้ำมาหรือยังไปอาบน้ำกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แสงสีเนี่ยสำคัญแสงสีเสียงนะฮะไฟเนี่ยแสงเนี่ยเป็นแสงเทียนหรือเป็นแสงส้มนวลๆเนี่ยจะโรแมนติกแล้วถ้าจุดเทียนหอมได้นะฮะเลือกกลิ่นที่เขาและคุณเนี่ยชอบเหมือนกันนะฮะถ้าใครไม่รู้ไปเรียนใน Bed Bible ผมจะบอกเลยว่ากลิ่นอะไรที่มันปลุกอารมณ์ทางเพศผู้ชายกลิ่นอะไรที่ผู้หญิงเกิดอารมณ์หรือแม้แต่สีของผ้าปูที่นอนหรือสีของชุดชั้นในเนี่ยผู้ชายเห็นสีไหนแล้วเกิดอารมณ์ผู้หญิงเห็นสีไหนแล้วเกิดอารมณ์เอาวันนี้เอามาให้สีหนึ่ง เป็นสีที่เผด็จศึกได้ทั้งสองเพศนั่นก็คือสีแดงนะฮะเวลาที่คุณใส่ชุดนอนไม่ได้นอนสีแดงหรือใส่ชุดชั้นในสีแดงเนี่ยมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยพอผู้หญิงเห็นสีแดงเนี่ยจะเกิดอารมณ์ทางเพศนะฮะเช่นเดียวกันผู้ชายเห็นสีแดงเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมเมียเซ็กซี่จังวันนี้ทำไมแฟนเราดูยั่วกว่าปกติทั้งที่บางทีอาจจะเป็นชุดนอนชุดเดิมก็ได้ที่คุณเคยใช้ไปแล้วแต่พอคุณใส่มันแล้วคุณจุดเทียนและเปิดเพลงเบาๆคอเบาๆอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกเร้าใจที่แตกต่างผิวคุณก็จะดูสวยขึ้นด้วยหน้าคุณผมคุณก็จะดูเซ็กซี่ขึ้นจากไอ้แสงนวลๆเหลืองๆของเทียนแล้วเวลามันวิบวับวิบวับไปมากับลมจากแอร์หรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณดูเซ็กซี่ขึ้นแล้วก็เย้ายวนขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอันเนี้ยคือเทคนิคที่ผมเอามาฝากกันในเรื่องที่บอกว่าทำยังไงให้โดนปล้ำนะฮะถ้าใครมีคำถามสงสัยหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยหรือสนใจอยากจะเรียนไอคอร์ส Bed Bible ของผมเนี่ยติดต่อมาได้ในลิงก์ไลน์ถ้าอยู่ดูอยู่ใน Facebook นะฮะลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนถ้าดูอยู่ใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างก็ใครดูใน YouTube อย่าลืมกดปุ่ม <laughs> Subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะฮะจะได้แจ้งเตือนเวลารายการผมมานะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียง อยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิคนะครับ บทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณ สร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจ เสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้าน อยากกลับมาหา ผมมีคำตอบให้คุณ ผมจะบอกหมดเลยฮะ ตั้งแต่วิธีการจับยังไง ปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะ ในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆ ที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย 13 แบบ รูปทรงเขาเป็นยังไง แต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆ แล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆ น้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ